สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับคาลารวยกันอีกแล้ว มากับเกม Double Fortune นะ ซึ่งวันนี้เราเอางบมาหมื่นหนึ่งใช่ป่ะ และเกมเกมเนี่ยมัน bet แบบสูงสุดพันสอง แต่แบบคงไม่ bet หรอกนะ เอาสักร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งมีว่ามันมีคราบเขียวนี่หว่า เอาเก้าสิบแล้วกัน เก้าสิบมันใกล้ร้อยอะ เออ อุ้ย scatter มาแล้ววะ แต่ก็ยังไม่แตกนะ ดูดูมันดิ นิ่งจัด ได้ไหม เออ สามสิบบาท ชึบ แล้ววายแถวแรก อุ้ย ทำไมนิ่งขนาดเนี้ย สี่สิบแปดบาท เฮ้ย scatter นี่นะพอจะเข้าแบบลุ้น scatter นะ แบบตัวฝั่งชายกับฝั่งหญิงก็จะแบบจับมือแบบหันหน้าเข้าหากันจับมือกันนะ เอ้ยปรับ bet แล้วกัน ตะกี้เหมือนแบบมันลุ้นแล้วอะ มันก็ต้องปรับอะ <laughs> เผื่อแบบไม่ เผื่อมันเข้าไง เข้ามันก็จะได้แบบเยอะขึ้น ฮึบ วาย พันสองห้าสิบ เลยกลายเป็นเท่าทุนว่ะ กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิม ร้อยเจ็ดห้า คิว ร้อยเจ็ดห้าอีกแล้ว อุ๊ย ไม่จ่ายเจแถวแรก เฮ้ย อื้อหือ นิ่งสงัด วาย เจ็ดสิบห้าบาท กูเบ็ดร้อยห้าสิบ มึงให้เจ็ดสิบห้า อุ้ย สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ วาย แม่งมาถี่แม่จริงมึงเข้า ปรับเบ็ดแล้ว เฮ้ย มา ต้องมา อุ้ยเลยไป อ๋อ มา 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 คือตะกี้แม่งเลยไป แม่งคิดว่ามันไม่เข้าแล้วอะ แปดสปินจ้า อ๋อ คูณแปดนะ ถ้าแบบแตกทั้งข้างบนทั้งข้างล่างพร้อมกัน ด้วยความที่มันเป็นเกมแนวจีนๆมา เพราะว่าเลขที่แบบ เลขเขาเรียกว่าอะไรอะ เลขมงคลของจีนอะเป็นเลขแปด เห็นปะ ถ้าแบบแตกข้างบนและล่างมันก็จะคูณแปดให้ เนี่ยแล้วก็ถ้าหมุนมันเจอตัว scatter นะ ตัว scatter มันก็จะแบบจ่าย free spin ให้หนึ่งนี่ไง จากสามเป็นสี่ เฮ้ยเหลือสาม spin เองเหรอ จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยวาย พันห้าคูณแปด หมื่นสอง ก็มาละครับ super mega win หมื่นสองหกร้อย เฮ้ยมาอีกปะ เฮ้ยหมื่น หมื่นหกกับสามพันสอง super mega win อีกแล้ว หมื่นเก้า ตอนนี้เราได้สามหมื่นสองแล้วนะ งบเอามาแค่หมื่นเดียว พระเจ้า ได้อีกแล้วว่ะ ตอนนี้อันนี้ได้น้อยกว่าเมื่อกี้นะ แต่ก็โอเค เกือบหมื่น เราได้มาสี่หมื่นหนึ่งแล้วอะ ได้อีกไหม โอ้โห วายไปโผล่แถวสี่ โผล่ทำไม Total win สี่หมื่นหนึ่งจ้า พกเงินมาหมื่นหนึ่ง แต่ว่าได้ตั้งสี่หมื่นหนึ่ง ชิวๆ อ่ะเดี๋ยวหมุนต่อนะ แบบให้มันเผื่อแบบมีโอกาสเข้าอีก แต่ถ้ามันแตะที่ห้าหมื่นเป๊ะๆแล้วเดี๋ยวจะหยุด หมุนทีเดียวได้เลย เจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงว่าต้องมีโอกาสได้อีกไหมเนี่ย คิว โอ้โห ไม่จ่ายคิว โอเค โอ้โห เจ็ดร้อย มีไหม โอเค งั้นพอแค่นี้แล้วกันครับ ยังไงก็ฝากคาลารวยด้วยนะ เพจ Facebook ก็มีนะ เป็นคาลารวยแปดแปดแปดนะ ถ้าอยากรู้ว่าตอนเนี้ยเล่นเว็บไหนแล้วมันแตกขนาดเนี้ย งบหมื่นหนึ่งได้สี่หมื่น อยู่ที่ description หรือตรงคอมเมนต์เลยนะ ไปดูได้ว่าเราเล่นเว็บไหน เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ยอดเงินเท่านี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นต่อเกมอื่นกัน ไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันว่าเราไปเล่นเกมอะไร
Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 I'm safe and